สิทำการลาบไก่บ้านนะครับเนาะ ตัวใหญ่พอสมควร เอามาจากตลาดนะครับ เดี๋ยวก็สิทำการแล่หนังออก ฟักก่อนครับ เนื้อแล่หนังออก ต้ม อันนี้ก็ไปใส่ลาบนะครับ จากฟักแล้วก็เกลือ คั่นนะครับ มะนาว มันแซ่บไปเลยนี่ นี่แหละครับ มะนาวเพื่อหยังครับ เพื่อตัดคาวนะครับ กินมันสิได้หอม โอ้ ในมันลงไป บักนาวน้ำหลายอยู่ครับ หน้าฝน เหมือนบักนาวบ่มีน้ำเด้อนี่ บักนาวน้ำหลาย <laughs> แล้วก็ปั้นเป็นก้อนแปะๆ มาลงหม้อนะครับ ที่ฟดลวงๆ อยู่ ปึ๊บ ปึ๊บ ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ หม้อกำลังฮ้อน เสร็จแล้วก็เอาออกมาตั้ง แล้วก็มาให้แม่ครัวปรุงนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ โอ้โห น่าอร่อย ตัก
ใส่เขามีน้ำนี่สิ
ลงแล้ว มียำ
กูก็บ่ได้เอามา
มีต้ม
บ่ เพราะว่า
มีลาบไก่ มียำ แล้วก็ของหวานก็มีนะครับ
ไม่ได้กินปานนี้
มาเด้อ กินข้าวบาดนี้ โอเค